สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอัปเดตกิจกรรมที่จะมาใหม่ในวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายนนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมแข่งขันกันอีกแล้ว <laughs> ค้าขาย แต่ทีนี้เนี่ยกิจกรรมนี้มี สอง สัปดาห์นะครับ จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน ก็วันที่ สาม วันจันทร์จริงๆก็คือเราจะมีการเริ่มเกมใหม่ทุกสัปดาห์ก็คือตอนสี่ทุ่มนะของวันอาทิตย์ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มเลยนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยต้องสะสมเหรียญที่เป็น Proof of Trade นะครับ ก็คือเหมือนกับกิจกรรมพวกผจญภัยพวกค้าอ่าต่อสู้จะมีเหรียญนั่นหมายความว่าเหรียญนี้ต้องได้จากการทำ Limited Quest นะครับ นี่ Limited Quest ที่เขาจะให้เวลาเป็นเงินเป็นทอง <laughs> Challenge กัน ไม่แน่ใจว่า Limited Quest เนี่ยเขาจะให้จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราต้องเป็นสินค้าประเภทไหนด้วย ต้องดูหน้างานวันนั้นนะครับว่าเป็น quest อะไรสินค้าแบบเดียวกันไหมแต่แต่ละวันอ๋อถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีสินค้าประเภทอาหารบ้างประเภทงานฝีมือบ้างแต่นี้ก็ไม่มีละ เราต้องมารับ quest แล้วก็รีบทำเลยนะครับ ในเวลาที่จำกัด นี่ต้องสำเร็จในต่อวันนะครับ นี่ complete ต่อวัน <laughs> Limited Quest ก็จะได้เหรียญเอ่อเหรียญที่พิสูจน์การค้าขายกิจกรรมมีระยะเวลา สาม มิถุนายนจนถึง สิบหก มิถุนายน ได้ต่อวันนะครับ ต้องทำต่อวัน ต้องมาดูอีกทีนึง เสร็จแล้วก็เอาไปแลกรางวัล ที่จะได้จากกิจกรรม ก็เหรียญโทเค็นนายกรัฐมนตรีคาว ซึ่งเอาไปผสมของนะครับ ถ้าเรามีตัวนี้เยอะเกินเราก็เอาไปทำแลกที่ร้านพ่อหมอแม่หมอ อ่า ร้านทำนายโชคชะตานะ เอาสามารถแลกเป็นอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้นะครับ ของรางวัลก็จะเป็นอุปกรณ์สร้างเรือระดับ หนึ่งถึงสิบเก้า อืม แล้วยี่สิบยังไม่ให้ <laughs> ก็อุปกรณ์โปรโมท mate ของเรานะครับ อัปเกรด mate ของเรา training mate อืม นี่ก็เป็นของที่เขาให้มาแล้วก็แข่งขันกันเหมือนเดิม ก็สะสม Proof of Trade นะครับ นี่ Proof of Trade จำนวนที่ได้จากช่วงกิจกรรมนี้แหละ สะสมไปก็จะเป็นการแข่งขันนะครับ เหมือนเดิมก็คือใครเป็นอันดับหนึ่งก็ได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง แล้วก็ของรางวัลที่ให้ก็ลดหลั่นตามคะแนนของผู้ได้อันดับลดหลั่นกันไปนะครับ เหรียญทองก็มีให้ค่าประสบการณ์ด้านการค้าขายเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญเงินก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญทองแดง ห้าเปอร์เซ็นต์ แรงกิ้งการแข่งขันนี้ก็ได้รางวัลเป็นบูเจมเพชรน้ำเงิน ส่วนอุปกรณ์ใช้ต่อเรือนะโทเค็นนายกรัฐมนตรีข่าวกิจกรรมนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ของที่ได้ก็จะแอดเข้าไปในส่วนที่คุณถือครองอยู่ currency การเงินนะครับ ไอเทมก็ใส่ไปใน Toolstone แล้วก็ชิ้นส่วนของ Stone ที่เป็น part ขอบคุณมากครับเออเขาก็ให้กินกิจกรรมต้องมาดูอีกทีนะครับว่าค้าขายอะไรยังไง สินค้าประเภทไหนระยะเวลาเท่าไหร่ วันต่อวันนะครับ อัปเดตกิจกรรมมาก็เตรียมตัวเตรียมใจกันเลยนะครับอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ